ไม่เร่ง ไม่เร่งโหลดโหลดไปพื้นเลยเดินก็ไม่เร่งเลยเพื่อน
เนี่ยมีเนี่ยเรียกตีเขาได้
ย่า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  งอเต้าเนี่ยเนาะ
ไม่เอาหนูไม่เอาหนูไม่จบลง ไม่จบลงเอ็นเอ็นดูนี่ก็เลยเดินมาเล่นี่ว่ามันมา
แต่ก็ตีเปิดกว่าคู่กัน พอจะเจอที่ขึ้นไปเลยดิ มันมัน เดี๋ยวบอกเราล้างบิดล้างโต๊ะโต๊ะล้างอะไรหุ่นหลัง
ตอนนั้นขึ้นไป
อันนี้คนนี้ไปล้างท่านแบบผู้ไปล้าง ไอ้เรื่องมัน
ปล่อยนะพวก อืม
อืม
มันรอด เส้นขาด
มันมันไม่นี่ไปไหน
มันตรงไหนมั้งไม่
นี่รถก็ รถเคยไม่รู้นี่
ต้องการ
ต้องรายงานกันเยอะ ช่วยมวย
เอากระบอก
เจ็ดเลยก็เป็นของเยอะ
แกไม่ไหวจับโจ๊กแล้ว ตึกโดนกูอันกูที่ข้านะกับตาแล้ว ล่าง
ติดเอาขึ้นมานี่เลยครับ
เราแต่ก็ดูเกี่ยวเอา อย่าไปอย่าไปเว้ย
อ่าด้วยด้วยด้วย
ได้ได้ไม่ไม่นั่น แต่ป้าอุ้ย
เดือน
ตานี้อืม
เนี่ยเนี่ย เขาไปจ้ะ
เอา เรือคนเอาเอาเอาเออลุกลุกวาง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  วางวางวาง
ไม่ไม่ ดึงครับคนอย่างขึ้น
ผม
คนเร็วนี่คนเร็ว
ไม่เด้งได้เด้งไม่เด้ง
ได้นี่ยกมันตกตกโก้
เอามานี่แกแกเชือก รวบเอาไตนี้นะ แต่เดี๋ยวผมขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวเชือกนี้
เออเดี๋ยวนั้นเออนั่นแหละ
นี่ตรงไหน
เรียนได้ที่ไปหลังเลย ไอ้ที่มันเยี่ยน
ตัวนี้ แต่เนี่ยเราดูทางการด้วย เอา
เอาไม่ตรงตรงกับรถ
รวมกับมันรุดเข้ามา
เออมันก็รุดเข้ามา
มันก็รุดเข้ามาปนั้น
นั่นไม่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 รวบแยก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 รวบที่ข้างหลัง
อันนี้
ไม่
ไม่ไม่
ไม่พี่เบ้า
หมดเลยเนี่ย
ยาวไหม
ยาวยาวไหม
ยาวไปไหมดูขอบหู ยาวไหม
ได้ได้
ประกอบประกอบด้วยผมตะกี้น่ะ ประกอบม่วงผมนะผมสอง นี่ถึงม่วงมาไปนะเลิก เลิก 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 เบี้ยงเบี้ยงมาไฟนี้เลยนี่เบี้ยงมาเบี้ยงมานี่ เบี้ยงมานี่
วัวมันพูดตัวเนี้ย
เบี้ยงมาเบี้ยงมาเบี้ยงมา นี่เบี้ยงเอาเอาหัวมาไว้นะ พอพอแล้วพอแล้ว เบี้ยงมาลงนี้ไหม ไอ้เชือกฉันเข้าหลังมัน ไอ้เชือกเข้าแค่คือมันเป็น
แต่ก็อย่าว่าไม่ต้อง
อย่าว่า
เป็นการพูดนะ เนี่ยว่าการมันไม่ตลอด ไม่ว่าอังมาตุกไม่มาทีเนี้ย
ยังไปคิดได้ตัวมัน
ตายเราก็ไม่รู้เรามันเกิดอะไร
ยกตัวช่วยจับจับเดี๋ยวมันล้ำเนี่ย ได้เด็กเด็กเนี่ย
น้ำ
ไม่แรง ได้กินน้ำเย็นที่ว่าไม่คิดนี่แต่ว่า
ก็เบื้องต้นนะครับมีเพื่อนร่วมงานนะครับได้ไปเจอในคลิปใน ติ๊กต๊อก ว่ามีน้องวัวนะครับได้ตกไปอยู่ในท่อบริเวณตรงข้ามกับ Country Home ซึ่งผมเป็นผมแล้วก็พี่รปภเป็นเจ้าหน้าที่ของอบยตรัง ซึ่งดูแลหน้าอยู่ในบขสตรังนะครับ โดยพอเราได้เห็นคลิปดังกล่าว เราก็ได้มาตรวจสอบว่าน้องวัวได้รับการช่วยเหลือแล้วหรือยัง พอเรามาที่เกิดเหตุนะครับ เราก็เห็นว่าน้องวัวอยู่ในสภาพที่อิดโรย เราเลยพยายามติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มาช่วยช่วยน้องวัวให้สำเร็จนะครับ มารวมกับรวมรวมกำลังกัน โดยโดยในสุดเราเราเองก็เราก็ได้ทำบุญไปด้วยนะครับ สุดท้ายเราก็เห็นน้องวัวขึ้นออกขึ้นมาจากท่อได้สำเร็จ เราก็เราก็ดีใจนะที่ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในในการช่วยเหลือในในครั้งนี้นะครับ
สำหรับเคสนี้นะครับก็ได้รับการประสานนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางทางโทรศัพท์นะครับหรือว่าช่องทางทาง เฟซนะครับซึ่งมีมีหลายท่านนะครับได้โพสต์มาขอความช่วยเหลือนะครับซึ่งเขตนี้เป็นเขตของอบตบ้านโพนะครับในเบื้องต้นนะครับในส่วนของฝ่ายป้องกันนะครับก็ได้ขออนุญาตนะครับจากท่านนายกนะครับเพื่อลงพื้นที่นะครับโดยร่วมกับนะครับหัวหน้าชุดและก็เจ้าหน้าที่ในส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับลงมาเพื่อให้ความช่วยเหลือนะครับอย่างน้อยในวันนี้นะครับหนึ่งชีวิตเหมือนกันนะครับก็ ตามคำเรียกร้องของชาวบ้านนะครับทางเทศบาลนครตรังนะครับนำโดยคณะบริหารนะครับที่อนุญาตให้พวกเราลงมาในพื้นที่นะครับก็บูรณาการหลายหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสำนักช่างนะครับได้ประสานเกี่ยวกับรถกระเช้าไฟฟ้าเข้ามานะครับของทีมงานพวกเราก็นำอุปกรณ์ต่างๆนะครับไม่ว่าเป็นการเปิดฝาท่อหรือการช่วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ใช้เวลานิดนึงนะครับเนื่องจากนะครับกว่าจะเจอนะครับในส่วนของวัวที่น้องวัวที่ตกลงไปในท่อก็ใช้เวลานานตอนนี้นะฮะก็ยังลุกไม่ขึ้นนะครับนั่นหมายความว่าก็ติดอยู่นานพอสมควรนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวหน้านะครับแต่ละงานก็มาช่วยกันเต็มที่ครับครับก็ฝากนำเรียนนะครับถึง ประชาชนนะครับผู้เลี้ยงวัวนะครับณตอนนี้นะครับไฟไฟป่าเยอะนะครับไฟไหม้หญ้าเยอะน้องวัวก็อาจจะตกใจแล้วก็วิ่งตกลงไปในท่อทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับขอให้มีการตรวจสอบด้วยณตอนนี้ครับยังไม่มีเจ้าของมายืนยันตัวบุคคลนะครับว่าวัวเป็นของผู้ใดนะครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นขอประชาสัมพันธ์นะครับท่านใดที่มีวัวสูญหายก็เข้ามาตรวจสอบที่นี่นะครับเพื่อที่จะนำวัวรับกลับไปที่เดิมนะครับในส่วนของทีมงานป้องกันวันนี้นะครับในส่วนของนครตรังก็คงจะต้องนะครับเดินทางเพื่อกลับไปที่ตั้งเตรียมความพร้อมกันต่อนะครับผมครับ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น เฟซบุ๊ก อินสตาแกรม YouTube X และ ติ๊กต๊อก ค่ะ และตอนนี้แฟนเพจ เฟซบุ๊ก สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ